พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
การเชื่อมประพจน์ตัวอย่างที่2เราลองมาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ จงเขียนประพจน์เนี่ยในข้อต่อไปนี้ให้เป็นประโยคภาษา และที่สำคัญเนี่ยนะ <coughs> ขออภัยค่ะ หาค่าความจริงของประพจน์ด้วย นักเรียนลองดูนะคะ เขากำหนดมาให้ว่า P แทนประพจน์ 2 เป็นจำนวนตรรกยะ Q แทนประพจน์รูท2หรือรากที่2ไม่ใช่จำนวนจริง ส่วน R แทนประพจน์ 1 เป็นจำนวนเฉพาะ P Q R เหล่านี้ค่ะเป็นประพจน์ย่อย นักเรียนต้องเอาประพจน์ย่อยเหล่านี้มาเขียนให้มันเป็นประโยคภาษา ตัวแรกที่เราเจออันนี้เราเรียกว่าอะไรนะคะ นิเสธโอเค เราเรียกว่านิเสธนักเรียนคะ นิเสธ P ก็ P เป็น 2 เป็นจำนวนตรรกยะ เพราะฉะนั้นนิเสธก็คือ 2 ค่ะ ทำไมนะคะ ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ โอ้เขียนสีเดียวกันดีกว่าเนาะ 2 ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ เดี๋ยวเราค่อยมาหาค่าความจริงกันทีเดียวเนาะ ขอเขียนก่อนเนาะ ต่อมาค่ะ Q เขาบอกว่ารูท2หรือรากที่2ไม่ใช่จำนวนจริง นิเสธก็คือทำไมเรารู้แล้วอะเราเรียนมาแล้วในคลิปที่แล้วว่ามีค่าความจริงตรงข้ามเสมอใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนว่ารูท2เป็นจำนวนจริงค่ะ ต่อมาค่ะ R คืออะไรนะ แทนประพจน์ 1 เป็นจำนวนเฉพาะ นิเสธ R นิเสธ R เราก็จะได้ว่า 1 ค่ะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ต่อมาค่ะ P และ Q P แทนอะไรอะคะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะ เราก็เขียนเลยค่ะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะนะคะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรนะคะ และ Q คืออะไรนะคะ รูท2ไม่ใช่จำนวนจริง โอเคค่ะ เขียนเบียดไปหน่อยนะ สุดท้ายค่ะ Q และนิเสธ Q Q และนิเสธ Q เดี๋ยวข้อนี้แบบ ครูเก๋เขียนกินมาอ่ะ Q และนิเสธ Q Q ก็คือ1เป็นQ ค่ะดูผิดข้อละรูท2ไม่ใช่จำนวนจริง โอเคค่ะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนิเสธ Q ก็แสดงว่ารูท2เป็นจำนวนจริงค่ะ รูท2เป็นจำนวนจริงนะคะ โอเค เรามาดูค่าความจริงของประพจน์กัน ค่าความจริงของประพจน์นักเรียนทราบแล้วว่ามีค่าความจริง2ค่าคือ true or false มีค่าความจริงเป็นจริง หรือว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูกัน 2 ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้มีค่าความจริงเป็น เท็จค่ะ ต่อมาค่ะ นักเรียนคะ รากที่2หรือว่ารูท2เป็นจำนวนจริงจริงไหม โอเค จริงค่ะ ต่อมา 1 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ นี่ก็จริงนะ 1 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่าจำนวนเฉพาะตัวแรกคือใครนะคะ 2 จำนวนเฉพาะตัวแรกคือ2เนาะ ต่อมาข้อนี้ จะหาที่เขียนได้ตรงไหน เดี๋ยวครูเก๋เขียนเบียดข้างๆ โอเคค่ะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะ 1 2 2 เป็นจำนวนตรรกยะจริงไหมคะ จริง เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ รูท2ไม่ใช่จำนวนจริงจริงไหมคะ ไม่ใช่ละ เท็จ นักเรียนดูดีๆนะ เราจะใช้ความรู้จากเมื่อคาบที่แล้วมาแล้วนะ ครูเก๋ขออนุญาตเปลี่ยนสี ครูเก๋ขอเขียนตรงไหนดี เขียนหลังข้อแล้วกัน 2 เป็นจำนวนตรรกยะใช่ไหม เมื่อกี้เราบอกว่าจริง เชื่อมด้วยตัวเชื่อม และ รูท2ไม่ใช่จำนวนจริง อันนี้เป็นอะไรคะ เท็จ นักเรียนจำได้แล้วว่า เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ มีค่าความจริงเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นก็คืออะไร จริงและจริงเป็นจริง ใช่ไหม จำได้ไหมเอ่ย ใช่ไหม นี่ค่ะ จำให้มั่น จะมีค่าความจริงเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นคือจริงและจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องสนใจเลย มันไม่ใช่จริงทั้งคู่นี่ เพราะฉะนั้นอันนี้มีค่าความจริงเป็น เท็จค่ะ โอเคนะ เนี่ยแหละ หลักในการจำตรรกศาสตร์มันจะเป็นแบบนี้ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่ารูท2ไม่ใช่จำนวนจริงอ๋ออันนี้เป็นเท็จแน่ๆ เท็จเก๋เขียนนะ เท็จ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ เท็จและ ต่อมาอะไรอีกคะ รูท2เป็นจำนวนจริง ก็นี้จริงอ่ะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ นักเรียนต้องจำให้ได้ว่าจะมีค่าความจริงเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้น คือจริงและจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ละ ข้อนี้ก็ตอบอะไรเลยคะ เท็จ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหัวใจเลยนะคะ เนี่ยเป็นหัวใจจำให้มั่น โอเคค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกัน อันดับแรก นักเรียนก็ต้องเขียนให้ได้ก่อนว่า P Q R ที่เขาให้มาตามเนี้ย เขียนเป็นประโยคภาษาได้ว่ายังไง โอเค เราอาจจะต้องเปิดชีตอันเก่าไว้เนาะ มาจ้า เดี๋ยวครูเก๋เปลี่ยนสีตรงนี้แป๊บ P ค่ะ P แทนอะไรนะคะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรนะคะ หรือนิเสธ Q นิเสธ Q ขออนุญาตกลับไปดูจำได้ไหม Q เป็นรูท2ไม่ใช่จำนวนจริง นิเสธก็2เป็นจำนวนจริงค่ะ เขียนให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาหาค่าความจริงกัน ต่อมาค่ะ อะไรนะ Q เมื่อกี้นิเสธเป็น2เป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้น ครูเกมมันเขียนผิดปะเนี่ย Q Q รูท2ลูกรูท2เห็นไหม ต่อไปค่ะ แสดงว่า Q ก็ต้องเป็นรูท2ไม่ใช่จำนวนจริง รูท2ไม่ใช่จำนวนจริง เชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรนะคะ และค่ะ นิเสธ P เมื่อกี้ P บอกว่า2เป็นจำนวนจริง นิเสธก็คืออะไรคะ ตรงข้าม งั้นก็จะได้ว่า2ไม่เป็นจำนวนตรรกยะค่ะ2ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ ต่อมา R ค่ะ R คืออะไรนะ 1 เป็นจำนวนเฉพาะ เราน่าจะจดเก็บไว้เนาะ1เป็นจำนวนเฉพาะ โอเคค่ะ R แทนบอกว่า ถ้าแล้วเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว ถ้า1เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว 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 Q ใช่ไหม Q ก็คือ รูท2ไม่ใช่จำนวนจริง ต่อมาค่ะ นิเสธ R นิเสธ R ก็คืออะไรอะคะ 1 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ครูเก๋รู้ได้ยังไง ครูเก๋ไม่ได้เปิดไปหน้านั้น ก็ R บอกว่า 1 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นนิเสธ R ก็คือ 1 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ และ Q ก็คือรูท2ไม่ใช่จำนวนจริง ก็เขียนได้เลยค่ะ ก็ต่อเมื่อ รูท2ไม่ใช่จำนวนจริง อ๋อ เขียนกินที่มากเลยอะลูก เราแบบว่า ขอขยับไปทางโจทย์ได้ไหมคะ เนาะ คงไม่ว่ากัน อาจจะไม่สวยหน่อย สุดท้ายค่ะ นิเสธ P P เป็นใครอะคะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะ นิเสธคือตรงข้าม เชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรอะคะ ถ้าแล้ว ถ้า เขียนเบียดเลยนะ ถ้า 2 ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ ถ้า 2 ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ แล้ว ในวงเล็บค่ะ ก็ P ก็แสดงว่า 2 เป็นจำนวนตรรกยะ ขอเขียนข้างล่างนะคะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและค่ะ ดูทันเนาะ ตัวเชื่อมนี้นะคะ และค่ะ และค่ะ R ค่ะ นี่ไง R 1 เป็นจำนวนเฉพาะ 1 เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เขียนเลย เรามาหาค่าความจริงกัน จำได้หรือยังเอ่ย เราต้องดูให้แม่น ตารางค่าความจริง แป๊บ ย่อหน่อย โอ้ย ย่อหน่อยนะคะ อ่ะ ครูเก๋เขียนว่า อะไรดี ข้อ 6 นะคะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะไหม จริงนี่ เขียนข้างหลังนะ จริง ทันเนาะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะ ครูเก๋ให้ค่าความจริงว่าเป็นจริง เชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรนะคะ หรือ หรือ ต่อมาค่ะลูก รูท2เป็นจำนวนจริงจริงปะ ก็จริงอ่ะ รูท2เป็นจำนวนจริงก็ทำไม ก็จริงอ่ะ โอเค แล้วเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือทำไม นักเรียนคะ ต้องท่องได้แล้วว่าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้น คือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบค่าความจริงเป็นอะไรเลยคะ จริง โอเคนะ ต่อมาค่ะ จริงๆอ่ะ เราไม่ต้องรู้หมดก็ได้ อ่ะ มาดูก่อน รูท2ไม่ใช่จำนวนจริง รูท2ไม่ใช่จำนวนจริง โอเค เท็จแน่ๆ โอเคจะสอนดูแบบนี้นะ เท็จ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรคะ โอเค เท็จ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ โอเคค่ะ นักเรียนไม่ต้องเสียเวลา นักเรียนไม่ต้องเสียเวลาเลย ไม่ต้องดูเลยว่าตรงนี้เป็นอะไร ไม่ต้องเนาะ เราจะไวมากขึ้น เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ นักเรียนจำได้ จะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นคือจริงและจริงเป็นจริง ก็เริ่มต้นด้วยเท็จแล้วอะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นอะไรเลยคะ เท็จเลยค่ะ โอเคนะ โอเคนะ ครูเก๋อธิบายใหม่ นักเรียนจะต้องจำได้ในระดับหนึ่งของตัวเชื่อมต่อไปนี้ พอเราเห็นว่าข้อนี้เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ นักเรียนต้องรู้ว่าประพจน์ย่อยสองข้างเนี้ยจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะทำให้เป็นจริง พอประพจน์แรกบอกว่าเป็นเท็จไปแล้วอะค่ะ แล้วเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ อันนี้ความจริงไม่ต้องคิดต่อก็ได้ ยังไงข้อนี้ก็ต้องได้เท็จ เพราะเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและจะได้ค่าความจริงเป็นจริงก็ต่อเมื่อจริงและจริงเป็นจริงค่ะ เนาะ ดูไปเรื่อยๆจะเข้าใจนะคะ ต่อมาค่ะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว นักเรียนจำได้แล้วว่าตัวเชื่อมถ้าแล้วจะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ เรามาดูกัน ถ้า1เป็นจำนวนเฉพาะ เฮ้ย ก็1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะอ่ะ แสดงว่ามันทำไม เท็จ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วค่ะ นักเรียนเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นคือจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีค่าความจริงเป็นอะไรเลยคะ จริงค่ะ โอเคเนาะ ต่อมานะคะ โอเคขออนุญาต จิ้มผิดนี่นา เดี๋ยวขออนุญาตขยับ ต่อมาค่ะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรคะ ก็ต่อเมื่อนักเรียนจำได้แล้วว่าจะต้องมีค่าความจริงเหมือนกันทั้งคู่ คือ จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริงค่ะ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง เราลองมาดูกัน 1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ 1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหม โอเค 1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะก็จริงนี่ 1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ จริงค่ะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ พอข้างหลังค่ะ ประพจน์ย่อยข้างหลัง รูท2ไม่ใช่จำนวนจริง อ้าว เท็จแล้วอ่ะ ก็รูท2เป็นจำนวนจริงนี่คะ ข้อนี้ค่าความจริงต่างกันก็ทำไมคะ เท็จเลย ต่อมา ข้อนี้ มันก็ต้องคิดตรงนี้ก่อน ตามหลัก แต่เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว เราดูตัวหน้าเลยค่ะ ข้างหลังไม่ต้องสนใจก็ได้ ถ้า2ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ เท็จค่ะ ก็2เขาเป็น 2เขาเป็นจำนวนตรรกยะ พอมาตรงนี้นักเรียนก็ไม่ต้องสนใจข้างหลังแหละ คือไม่ต้องสนใจข้างหลังแล้วว่าจะเป็นอะไร พอเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้น คือจริงแล้วเท็จ จริงแล้วเท็จเป็นเท็จใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้มันเริ่มเนี่ย คือจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริงหมด เพราะฉะนั้น ตัวแรกเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบอะไรเลยค่ะ จริงค่ะ ค่าความจริงเป็นจริง ย้ำนะคะ ครูเก๋ย้ำเสมอว่าเราจะเข้าใจมากขึ้นก็ต่อเมื่อ นักเรียนจะต้องจำหลักในการจำตรรกศาสตร์ให้ได้ว่า เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและจะเป็นจริงก็คือมีค่าความจริงเป็นจริงทั้งคู่ นอกนั้นไม่ต้องสนใจเลย รูปแบบอื่นไม่ต้องสนใจเลยนะ เป็นเท็จหมด โอเคนะ จริงและจริงเป็นจริง เท็จหรือเท็จเป็นเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ ก็ต่อเมื่อค่ะ จะต้องมีค่าความจริงเหมือนกันทั้งคู่ถึงจะได้จริง โอเคค่ะ แล้วเจอกันในตัวอย่างถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเด็กๆ